มาแล้วนะครับก็เอากาแฟใส่ในกาดริปได้เลย
ก็มันถูกหรือมันถูกไหมล่ะไม่ถูกมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วเข้าใจไหมก็มันทำผิดไงล่ะ
สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่เท่าไหร่แล้วครับ วันนี้วันที่ 26 พฤหัสที่ 26 มกรานะครับ หัวกลมชงกาแฟครับชงกาแฟนอกสถานที่ณ ภูหินร่องกล้า นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อคืนอากาศหนาวมากครับอยู่ที่ประมาณสัก10 องศานะครับเช้านี้เรามาดริปกาแฟกับ Camping ตัวน้อยโดโดเราเองโอเค กาแฟที่เราใช้นะครับยังเป็นกาแฟของภูลมโลนะครับกาแฟ
ใช่
ของคนในพื้นที่ครับเป็นวิสาหกิจชุมชน โอเค แกะกาแฟเลยครับ อากาศหนาวมากครับเมื่อคืน โชคดีที่ไม่มีลมแต่ก็ประมาณสัก10 องศา หนาวเขาเรียกว่า เย็นเข้ากระดูก นะครับ โอ้โห เรามีตัวน้อยตัวน้อยต้องใส่ตรงนี้ลูก นี่ ต้องใส่ตรงนี้ นะเป็นลูกตึ๊ก โอเคครับเราบดกาแฟกันก่อนเดี๋ยวสักครู่บดกาแฟเสร็จน้ำเอิ๊กอาร์กเดือดแล้วเรามาดริปกาแฟกันครับดริปกาแฟนอกสถานที่สักครู่ครับ
แล้วก็โดนโชว์
โอเคดูสถานที่ครับ กับน้องเด็กชาย Camping เด็กชายโดโด้ Camping ตัวน้อยเราโอเค และเวลาในการบดกาแฟนะครับเราก็มาดูบรรยากาศ เช้านี้เราสวยงามครับ นอนใน ทิวต้นสนโอ้โห สวยงามจริงๆ คนไม่เยอะครับวันนี้ ดึงตรงๆดึงขึ้น ดึงอันบนดึงขึ้น โอเค วางเลยครับเราได้กาแฟมาแล้วนะครับก็เอากาแฟ ใส่ใน กาดริปได้เลย โอเคครับกาแฟจากภูลมโลครับ เย้ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะครับสักครู่ โอเค
โอเค
น้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้วครับเราต้องทำยังไง
ใส่น้ำ
ใช่บูมกาแฟครับ
กาแฟ
บูมกาแฟ30 วินะครับ
30 วิ เย้
โทษยังไงแล้ว มันเหมาะสมไหมมันควรไหม มันใช้รถราชการได้ไหม
โอเคสักครู่นะก็
10 วิ
30 วิแล้ว น้ำหนึ่งคร
น้ำหันึ่งอีก
บ ก็ใส่น้ำหนึ่งได้เลยดูกาแฟมันเดือดแล้วนะ
ใช่
ก็มันถูกหรือมันถูกไหมล่ะไม่ถูกมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วเข้าใจไหม ก็มันทำผิดไงล่ะก็เดี๋ยวก็ไปดูตรงโน้นอีกที
โอเคครั
ปัญหาก็แก้ไขยังไงแล้ว
บ
โอ้โหดูสิดูสิดูสิ
เดี๋ยวเรารอกาแฟลง ใช่รอกาแฟลงกันนะครับ
โอเค
น้ำสุดท้ายแล้วครับ
ใช่แล้ว
โดโดนั่งลงเดี๋ยวไม่ได้เข้ากล้อง
โอ้ เยอะมากแล้ว
ใช่ครับโอเคครับ หัวกลมชงกาแฟชงกาแฟกับ Camping ตัวน้อย นะ
โปรโมทครับ
ภูหินร่องกล้าชงกาแฟนอกสถานที่หัวกลมชงกาแฟครับ กาแฟโคแมน
โคมา
กาแฟภูลมโลและน้ำเอิ๊กอ๊ากพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เก่งมากครับ